ถ้าท่านหรือญาติของท่านหัวใจหยุดเต้น และกลับมาจากความตายได้ แต่ยังไม่ตื่น หมอเขาจะมีวิธีการประเมินอย่างไร และหมอเขาจะบอกได้ไหมว่า จะตื่นเมื่อไหร่ มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคำถามทางบ้านนะครับนะคำถามทางบ้านก็จะเป็นคำถามที่ว่า ถ้าเราเกิด มีญาติหัวใจหยุดเต้นนะหมอทำการปั๊มช่วยชีวิตขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วญาติเราไม่ฟื้น นะไม่ฟื้นเมื่อไหร่เขาจะฟื้น และเมื่อไหร่หมอจะให้ออกจากโรงพยาบาล อันนี้คำถามน่าสนใจเนาะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝรั่งเนี่ยเขาทำเป็นหัวข้อเป็น topic ขึ้นมาเลยว่า comatose patient discharged from hospital เมื่อไหร่นะอ่ะมาก่อน อย่างที่บอก เวลาเราเจอคนที่ล้มอยู่หรือว่าคล้ายๆว่า เรียกแล้วไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันมักจะเกิด2สาเหตุหลักๆก็คือไม่สมองก็หัวใจใช่ไหมครับนะสมองก็อย่างที่บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกก็เป็นไปได้นะหรือหัวใจหยุดเต้นจากการเต้นผิดจังหวะหรือ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็เป็นไปได้นะครับ ทั้งสองกรณีนี้เนี่ย มันจะต้องเลือกการทำ CPR นะ ถ้าหัวใจหยุดเต้นจาก กระแสไฟฟ้าลัดวงจรในหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดการปั๊มการทำ CPR นั้นจะช่วยชีวิตนะแต่ถ้ามุดเส้นเลือดในสมองแตกหัวใจก็ไม่ได้หยุดเต้นนะ ไม่จำเป็นต้องไปปั๊มทำ CPR นะต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับนะ การ CPR ที่ดีก็อย่างที่บอกว่านอกจากปั๊มดีปั๊ม adequate ปั๊มได้แรงแล้วเนี่ยถ้ามีเครื่อง AED อยู่ด้วยเนี่ยก็จะช่วยกระตุกหัวใจให้กลับมาเต้นปกติได้โดยเฉพาะคนที่ล้มจากที่หัวใจเต้นผิดปกตินะครับนะ หัวข้อน่าสนใจในคลิปนี้ก็คือว่า ถ้าเรา post cardiac arrest ก็คือหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว แล้วเรากลับมา แต่เราไม่ฟื้นมานะคือหัวใจเรากลับมาเต้นตามปกติแต่สมองเราไม่ได้กลับมาด้วยเนี่ย จะมีเวลากี่วันที่หมอก็จะประเมินว่าเราควรจะกลับมาได้แล้ว ถ้าเลยจากวันนี้ไม่ค่อยดีแล้วหรือถ้านานจากนี้ไปยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับนะ การฟื้นหรือไม่ฟื้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับนะ และเมื่อไหร่หมอก็จะบอกญาติบอกว่าให้เจาะคอเตรียมตัวกลับบ้าน แม้ว่า ญาติเรายังไม่ตื่นดีเลยถูกไหมและข้อสุดท้ายคือว่าแล้วเมื่อไหร่หมอก็จะบอกว่า ญาติคืนคงไม่ฟื้นแล้วล่ะทำใจเถอะ มาดูกัน อย่างที่บอก เมื่อเกิดการหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลก็เรียกว่า out hospital cardiac arrest นะ OHCA มันจะมี แนวทางปฏิบัติอยู่2แนวก็แล้วกัน อันที่1ปั๊มแล้วหัวใจกลับมาเต้นได้เอง ระบบไหลเวียนโลหิตกลับมาทำงานปกติเขาเรียกว่า ROSC ROSC ก็คือ Return of Spontaneous Circulation นะปั๊มแล้วหัวใจกลับมาทำงานได้เองนะกับปั๊มแล้วปั๊มเท่าไหร่หัวใจก็ยังไม่หยุดก็ยังไม่กลับมาทำงาน พวกพยายามปั๊มแล้วแล้วหัวใจยังไม่หยุดการทำงานยังไม่กลับมาทำงานเนี่ยเขาก็จะไปใส่เครื่อง ECMO ในกรณีที่ไม่มีข้อห้ามนะ คือแบบแข็งแรงดีแล้วอยู่ดีหัวใจหยุดเต้นปั๊มแล้วปั๊มไม่ขึ้น แล้วในสถานการณ์นั้นสามารถเอาเข้าเครื่อง ECMO ได้เขาก็จะไปเครื่อง ECMO หรือเครื่องปอดหัวใจเทียม คราวนี้เราไม่พูดเรื่องนี้กันเราจะมาพูดว่า ปั๊มแล้วหัวใจกลับมาเต้น แต่สมองกลับไม่ฟื้นนะเพราะในกรณีที่สมองฟื้นเขาก็จะไปแก้ไขปัญหาเรื่องของหัวใจว่าเอ๊ะทำไม หัวใจทำงานอะไรผิดปกติ ถึงได้ทำให้หัวใจหยุดเต้นเขาก็จะรักษาตรงนั้นไปแต่ในกรณีที่หัวใจกลับมาเต้นปกติแล้วนะ แล้วหาสาเหตุที่หัวใจไม่เจอแล้วหรือหาแล้วแก้ไขไปแล้วสมองยังไม่กลับมาทำงานคือคนไข้ไม่ฟื้นมีสติเขาจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง เขาจะมีกระบวนการแรกเลยก็คืออย่างที่บอกประเมิน Glasgow Coma Score ในช่วง 2-7 วันแรกคือวันที่1เนี่ยเป็นวันที่หมอหัวใจจัดการเรื่องหัวใจไปนะ โดยที่อย่างที่บอกว่าไม่เจอสาเหตุทางสมองนะถ้าไม่เจอสาเหตุทางสมองเส้นตรง CT ไม่มีเส้นเลือดแตกในสมอง วันที่2ถึงวันที่7เนี่ย จะเป็นเรื่องของ หมอระบบทางเดินประสาทแล้ว เขาจะประเมิน Glasgow Coma Score เฮ้ย Glasgow Coma Score เป็นยังไงเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังต้องมีการทำ CT brain ทำ MRI brain แล้วก็ตรวจคลื่นสมองนะแต่อย่างที่บอก ในภาพที่เห็นเนี่ยที่เป็น guideline ลงมาเนี่ย มันสรุปก็คือว่า ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงคุณตื่น result ดีโอ้กู๊ดกลับมาเป็นปกติ ถ้า 48 ไม่ตื่น 48 ชั่วโมงไม่ตื่น ก็ยังไงก็กลับมาฟื้นลืมตาได้ภายใน 72 ชั่วโมงแล้วกัน แต่ถ้าเลยจากนั้นมักไม่ค่อยดีละมักไม่ค่อยดีละนะ อ่ะ Glasgow Coma Score คืออะไรอย่างที่บอกว่าเป็นการประเมินระบบประสาทดูว่า ดูตา ดูการพูดและดูการขยับของแขนขาง่ายๆ เรียกลืมตาได้เต็มใช่ไหมสามารถพูดได้เอง ได้เต็มนะหรือพูดหรือ สามารถทำตามสั่งได้ยกแขนยกขาได้เต็ม ถ้าสมมติว่าทำอะไรไม่ได้เลยหลับตาใส่ท่อ เรียกไม่ลืมตาเรียกแล้ว ไม่ขยับแขนขาด้วยไม่ขยับแขนขาหรือกระตุ้นให้เกิดการเจ็บปวดแล้ว ไม่ ขยับแขนขาคือการกระตุ้นเนี่ยก็คือเขาใช้มังเอกเนี่ยกดไปที่กลางหัวใจหรือใช้เอาปากกาเนี่ย มาดัดตัวนิ้วให้รู้สึกเจ็บ ถ้ารู้สึกเจ็บแล้วคนไข้เอามือปัดได้เงี้ยก็ยังโอเคหรือลืมตามามองได้ว่าทำอะไรเงี้ยแต่ถ้านิ่งเลยเนี่ย ก็คือได้อาจจะได้คะแนนแค่3หรือสกอร์โคม่าหรือ2ทีคือ ทีนี่คืออย่างสมมติใส่ท่อช่วยอยู่เนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ก็พูดไม่ได้ใช่ไหมก็ verbal เนี่ยก็เป็นตัว T ไปอ่ะอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่ง ตอนสมัยเป็นทหาร และอยู่ค่ายทหาร เคยมีจ่าทหารคนหนึ่งอุ้มลูกสาวอายุประมาณ15นะอยู่ในกลุ่มเรื่องลึกลับนะที่ไม่สามารถอธิบายได้ อุ้มมาที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลค่าย หมออยู่ห้องฉุกเฉิน ตอนนั้นโรงพยาบาลมีหมอคนเดียวผู้อำนวยการก็ เขาก็ไปไหนก็ไม่รู้นะ โรงพยาบาลเล็กๆ ปรากฏว่า คนไข้มาเนี่ยสกอร์แค่3คือหลับตา นะกระตุ้นความเจ็บปวดแขนขาไม่ขยับ นะไม่พูด แต่ระบบหายใจ หายใจได้เองความดันดีหัวใจเต้นปกติแต่มาเหมือนคนนอนหลับ แล้วพ่อเขาบอกว่าพ่อเขาอุ้มลูกมาลูกกันหลับมาวันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้มาเล่านะในเรื่องลึกลับเรื่องที่3ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่เล่า <laughs> โอเคแต่อย่างที่บอกว่าคนไข้คนนี้คนที่พามาเนี่ยในลักษณะโคม่าเหมือนกันนะอ่ะโอเคอ่ะ เมื่อกี้นี้พูดถึงโคม่าไปแล้วใช่ไหมอ่ะ เขาก็จะดูต่อว่าถ้าสมมุติว่าสกอร์เนี่ยมันต่ำมากเนี่ยหรืออยู่แค่3เนี่ย จะมีวิธีการไหนไหมที่บอกว่าสมองมันยังทำงานอยู่ เขาก็ต้องตรวจดูก้านสมองนะสมองตายไม่ตายต้องประเมินการทำงานของก้านสมอง ก้านสมองเป็นตัวเชื่อมคำสั่งของสมองไปที่กระดูกสันหลังและให้แขนขาทำงานก้านสมองอยู่ตรงท้ายทอยแบ่งเป็น3ส่วนส่วนบนส่วนกลางส่วนล่าง อ่ะหมอก็ตรวจอะไรบ้างเคยเห็นใช่ไหมเอาไฟส่อง ดูม่านตาว่าขยายหรือเปล่า ถ้าม่านตา ตอบสนองคือ โดนแสงแล้วมันหรี่ลงอันนี้คือตอบสนองถือว่าดีใช่ไหมถ้าไม่ตอบสนองม่านตาขยายเลยเนี่ยเขาจะประเมินว่า pupil light reflex เนี่ยมันจะเป็นเส้นประสาทคู่ที่2คู่ที่3เส้นประสาทคู่ที่2ที่3เนี่ยมันจะเป็นก้านสมองส่วนบน ถ้ามุดมันขยายแสดงว่าก้านสมองส่วนบนไม่ทำงานแล้ว ก็สมองตายครับคราวนี้เข้ามาดูเรื่องของ corneal reflex ก็คือเอาก้านสำลีสมมติว่าเราเอาอะไรมาจิ้มตาเราสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรโดย reflex ก็คือกระพริบตาใช่ไหม แบบเดียวกัน เขาจะมาจิ้มตรง cornea cornea คือตาดำนะไม่ใช่ตาขาวตาขาว sclera cornea คือตรงตาดำ จิ้ม แล้วถ้ามุดเราหลับตาแสดงว่าเอ้ยสมองเรายังทำงาน reflex นั้นทำงาน ซึ่ง corneal reflex มันจะเป็นบ่งบอกว่า ก้านสมองส่วนกลางยังทำงานอยู่ อีกอันนึงคือ doll eye doll eye เราเคยจับตุ๊กตาใช่ไหมหันซ้ายหันขวาตาของตุ๊กตามันจะ เพ่งอยู่ตรงๆเนี่ยไม่ขยับตามหัวแต่ถ้าเมื่อเราขยับตาของเราอะนะ ตาเราขยับตามหัวเราใช่ไหม ตาเราขยับตามหัวเราถือว่าดีนะ ถ้าตาเราไม่ขยับตามหัวเราเนี่ยแสดงว่าก้านสมองเราเสียหายนะตัว doll eye เนี่ยมันก็จะประเมินในส่วนของ การสมองส่วนกลางนะอีกอันหนึ่งเวลาเราเห็นพยาบาลเขา suction สมมติเรามีญาติใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ใช่ไหมพยาบาลเขาเอา suction แล้วญาติเราเอามือปัดมันเป็นการนอกจากจะช่วยดูดเสมหะแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่า gag reflex กับ cough reflex คือกระตุ้นดูในสมองส่วนการสมองส่วนล่างว่าทำงานอยู่หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกว่า ถ้า suction แล้วเรานอนนิ่งญาติเรานอนนิ่งไม่ดี ถ้า suction แล้วญาติเราเอามือปัดขยับ ทำหน้าตาบิดเบี้ยว ถือว่าโอเคอยู่นะ แสดงว่าก้านสมองมันยังทำงานสมองคนไข้ไม่ตาย การจะประเมินว่าสมองตายเนี่ยไม่ใช่ดูแค่ว่า brainstem reflex อย่างเดียวเขาจะดู EEG คือคลื่นไฟฟ้าสมองด้วยแล้วก็ดูว่า ทำ CT ฉีดสีมีเลือดไปเลี้ยงที่สมองหรือเปล่าหรือก้านสมองหรือเปล่าอีกอันหนึ่งคือ apnea test ที่เราเห็นในทีวีว่าอ่ะ หมอบอกว่าคนไข้ไม่ไหวแล้วนะถอดเครื่องช่วยหายใจ แล้วปรากฏว่าคนไข้หายใจได้เองเฮ้ยเคยมีนะ ปรากฏว่าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเอากลับไปใส่ท่อช่วยหายใจนะคนไข้ยังไม่ตาย แต่สมมติปลดท่อช่วยหายใจแล้วปรากฏว่าความดันก็ตกตามคลื่นไฟฟ้าก็แย่ลงคลื่น EKG แย่ลงนะหรือมีคาร์บอนไดออกไซด์คั่งแสดงว่าคนไข้หายใจไม่ได้เองละ การสมองตายสมองตายนะเขาเรียกว่า apnea test เหมือนที่เราเห็นในทีวี อ่ะ หลักๆแล้วเนี่ยการที่คนไข้จะตื่นหรือไม่ตื่นเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ช่วง CPR แหละ ใน 4 นาทีแรกถ้าทำ CPR ได้ adequate นะหรือหลังจากที่หัวใจหยุดเต้นแล้วทำได้ดีนะทำได้ดีนะเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีเนี่ย สมองมันจะไม่ค่อยเสียหายมากเพราะอย่างที่บอกว่าที่สมองเสียหายเนี่ยเป็นเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอกับขาดออกซิเจนการทำ CPR เนี่ยถึงได้ มีประโยชน์นะซื้อเวลายื้อเวลาไว้ ถ้าสมองอย่างที่บอกว่าถ้าขาดออกซิเจนมากแล้วเลือดไปเลี้ยงน้อยเนี่ยสมองตายใช่ไหม สมองเสียหายมันก็สกอร์มันก็จะยิ่งแย่ลง Glasgow Coma Score ก็จะยิ่งแย่ก็อาจจะอยู่แค่9ถึง12หรือ3ถึง8ก็ได้3ถึง8ก็สมองเสียหายมาก9ถึง12เสียหายปานกลางนะครับนะ อ่ะ คราวนี้อย่างที่บอกว่าฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยเขาดูอะไร ฝรั่งยังต้องใช้คำว่า miracle นะเขาดูปาฏิหาริย์ miracle score miracle score หลักๆคือ ถ้าสมมติว่า คนป่วยเนี่ยถูกช่วยเร็วถูกปั๊มเร็วนะ สกอร์ยิ่งเอาง่ายๆสกอร์ยิ่งสูง Miracle Score ยิ่งสูงเนี่ยไม่ดี ไม่ดีนะ <laughs> ผิดกับชื่อก็นะ Miracle Score ยิ่งต่ำยิ่งดี เอาง่ายๆถ้ารีบ CPR หัวใจกลับมาเต้นเร็วกลับมาเต้นได้เองเร็วถือว่า Miracle Score นี้ อายุน้อย Miracle Score ก็ต่ำถ้า Miracle Score ยิ่งต่ำเขาประเมินแล้วว่าเอ้ยโอกาสที่จะฟื้นกลับมาเป็นปกติก็สูง เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าในเคสในข่าว ฟื้นเขาอย่างบอกว่ายังไม่ฟื้นแต่มีการช่วยชีวิตเร็วปั๊มเร็ว Miracle Score ก็จะต่ำ อะไรนะ ส่วนฟื้นแล้วสมองเสียหายแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่ง7 วันไม่ฟื้นไม่ได้บอกว่าจะไม่ฟื้น ถ้าสมมุติว่าก้านสมองยังทำงานอยู่ ใช่ไหม การฟื้นอาจจะ1 เดือนก็ได้2 เดือนก็ได้ Miracle Score เนี่ย มันให้ดูจนถึง6 เดือนเลยด้วยซ้ำไปนะ Miracle Score เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าการฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานถึง6 เดือนก็เป็นไปได้ ดูอันนี้ต่อ ส่วนอันนี้ฟื้นมาแล้วเหมือนในหนัง เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาเรียกว่าไงไปงานคอนเสิร์ตนะแล้วเขาก็ เขาเรียกไงก็ไปนอนอยู่คนเล่นเอ้ย คนดูคอนเสิร์ตก็ surf ใช่ไหมผลัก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 ผู้หญิงก็ลอยไปเรื่อยๆอ่ะตามกลุ่มคนคนก็ผลัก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 ไปแล้วหัวกระแทก กลับบ้านมาชัก นะกลับบ้านมาชัก ส่งโรงพยาบาลปรากฏว่า แกมีความจำสั้นเลยคราวนี้ คือการชักเนี่ยทำให้สมองขาดออกซิเจนนะ แกชักประมาณสัก 30-40 ครั้งอ่ะ ปรากฏว่าทุกๆวันเนี่ย ทุกๆ2 ชั่วโมงเนี่ย แกจะ reset ความทรงจำใหม่คือลืม2 ชั่วโมงลืมเหมือนในหนังเรื่อง Fifty First Date เลยหนังเรื่อง Fifty First Date เนี่ย นางเอกนี่ สมองกระแทกเหมือนกันอุบัติเหตุนะความจำจะ reset ทุก24 ชั่วโมงนะพระเอกต้องนั่งจีบทุกวันใหม่ทุกครั้งเลยเพราะนางเอกลืมไปแล้วว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครเมื่อตื่นขึ้นมานะเหมือนในหนังเลย อ่ะ งั้นอย่างที่บอก สรุปนะ ถ้าหัวใจหยุดเต้นนะครับนะ ถ้าจะฟื้น 48-72 ชั่วโมงแรกเป็นช่วงเวลาที่ควรจะฟื้นแล้วกลับมาได้ดี นะเต็มที่เลยเนี่ยก็7 วัน เต็มที่สุดๆเลยเนี่ยก็ไม่ควรเกิน6 เดือน นะ อันนี้พูดแบบ ไม่ได้ให้กำลังใจใครนะแต่มันประมาณนั้นจริงๆ6 เดือนก็นานเกินไปแหละนะ โดยปกติอย่างที่บอกว่าฟื้นไม่ฟื้นดูที่ Miracle Score สกอร์ยิ่งต่ำโอกาสฟื้นมาแล้วแล้วปกติ ก็มีสูง นะครับนะ เมื่อไหร่จะบอกญาติเตรียมตัวกลับบ้านอันนี้พูดจากประสบการณ์ ถ้าคนไข้ฟื้นยังไม่เต็มที่นะ ผ่านไปประมาณสัก10วัน14วันเนี่ยหมอเขาจะมาเรียกญาติบอกว่าสงสัยต้องเจาะคอแล้ว นะหลายคนคงเคยมีประสบการณ์บอกญาติต้องเจาะคอแล้วเพราะอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนาน คนไข้บอกญาติก็บอกใส่นานก็นานไปดิหมอฟังก่อนอันนี้ใจเย็น การใส่ท่อช่วยหายใจนานเนี่ยไอ้ตัวท่อเนี่ย มันเป็นพลาสติกแข็ง มันไปโดนกับเนื้อเยื่ออ่อนในหลอดลมเราอะ หลังจากถอดท่อไปแล้วหรือในอนาคตถอดท่อได้มันจะทำให้ส่วนที่มันกดอยู่กับเนื้อเยื่ออ่อนในหลอดลมมันตีบกลายเป็นแผลแล้วยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย ต้องมานั่งผ่าตัดแก้ไขหมอก็เลยบอกว่าเอ้ย ถ้ามีแนวโน้มจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเกิน3สัปดาห์เนี่ยเจาะคอไปเลยดีกว่า ญาติหลายคนไม่ยอมก็มีนะแต่อันนี้พูดให้ฟังก่อนว่าเจาะคอไปเลยเนี่ยบางทีมันดีกว่าพอ เขาเอาท่อช่วยหายใจออกเขาก็เอาท่อเหล็กออกใช่ไหมเอาท่อเหล็กออกก็ปิดคนไข้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ นั้นอย่างที่บอกว่าใส่ทิ้วถ้านานๆเนี่ยเจาะคอดีกว่า นะ เมื่อไหร่อย่าบอกญาติเรื่องการเตรียมตัวให้กลับบ้านอย่างที่บอกว่า ถ้าคนไข้สามารถหายใจได้เองแต่ว่าอย่างอื่นยังขยับปกปัดไม่เต็มสกอร์ไม่เต็มที่ ยกแขนยกขาไม่ได้ตามสั่งแต่ หายใจได้เองแล้วเขาก็บอกว่าให้เตรียมตัวย้ายกลับไปดูแลกันต่อที่บ้าน นะ อันนี้บางคนบอกว่าใจร้ายทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ต้องบอกว่า มันก็มีหลายปัจจัยนะ หนึ่งนอนโรงพยาบาลนานมันไม่ใช่ว่าดีนะติดเชื้อในโรงพยาบาลเชื้อก็ร้ายด้วย ไปไปมานอนในโรงพยาบาลนะติดเชื้อร้ายๆในโรงพยาบาลนะ ยิ่งลดโอกาสการรอดของคนไข้อีก นี่นะแต่ก็เข้าใจญาติอยู่ว่า มันจะต้องเตรียมบ้านนะเตรียมการดูแลไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็ข้อสุดท้ายเมื่อไหร่จะบอกคนไข้ตื่นไม่ตื่นก็อย่างที่บอกว่าดูว่าก้านสมองทำงานหรือเปล่านะโดยการตรวจ brainstem reflex นะ ตรวจ test ต่างๆไม่ว่าจะเป็น CT scan นะ ไม่ว่าจะเป็น EEG หรือว่าทำ apnea test ดูว่าก้านสมองเนี่ยตายหรือเปล่าถ้าก้านสมองตายก็ต้องบอกญาติบอกว่าโอกาสเขาจะไม่ฟื้นก็สูง นะครับนะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ